เวลานี้มีคนคิดถึงคุณมาก เขาคนนั้นเป็นใครทำไมคิดถึงคุณมากเวลานี้ ขอย้ำเวลานี้ เรามาดูพลังงานไพ่กันนะ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ทำไมคนคนนี้คิดถึงคุณมากมายเวลานี้ เรามาดูพลังงานไพ่กันนะ5 ใบนะ มีคนคิดถึงคุณมากเวลานี้ ขอย้ำเวลานี้ ทำไมเขาถึงคิดถึงคุณ คนคนนี้เขาเป็นใคร ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนเก่าๆของคุณนั่นเอง คนคนนี้ ชาวธาตุลมใต้สำรับ คนเก่าๆของคุณนั่นเอง เขาคิดถึงคุณมากเวลานี้ เขารู้สึกดีกับคุณ คนคนนี้ King of Cup เขารู้สึกดีกับคุณมากมาย คนคนนี้ของคุณ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ทั้งคิดถึง ทั้งรู้สึกดีกับคุณ คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณจริงๆ เขาคิดถึงคุณมากมาย คนคนนี้ เขาคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงความหลังกับคุณ คนคนนี้ เวลานี้เขาส่องคุณนะ คนคนนี้ คนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณอายุน้อยกว่าเขาสามารถสลับกันได้นะ เขาส่องคุณนะ เขาทนความคิดถึงคุณไม่ไหว เขาส่องคุณเป็นบางวันบางเวลา คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขามีการส่องคุณ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขามีความเพ้อฝัน มีความคิดถึงคุณต่างๆนานา คนคนนี้ จินตนาการถึงคุณมากมาย คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาคิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้ พลังงานไพ่ทุกใบคิดถึงคุณทุกใบเลย คุณก็คิดถึงเขาใช่ไหม คุณก็คิดถึงเขามากมาย เช่นกัน ชาวธาตุดินประสบกันก่อน คุณมีความอ่อนไหวมากมายในตัวของคุณ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้เป็นชาว ธาตุลมเมถุนตุลกุม เป็นคนค่อนข้างมีโก้นะคนคนนี้ เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนคนนี้ คุณคนนี้ของคุณมีอีโก้เหมือนกัน ต่างคนต่างมีอีโก้ ราชาดาบกับราชินีดาบ คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กัน คุณสองคนต้องกลับและอยู่ร่วมกันอย่างแน่นอนนี่คือเนื้อคู่ของคุณ ราชาดาบกับราชินีดาบ พลังงานไพ่ของคุณ เขาคิดถึงคุณ เขารักคุณ เขาอยากจะมาหาคุณ เขาอยากจะมาอยู่กับคุณ คนคนนี้ของคุณ